สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันนะสรรหาเรื่องมาคุย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องปากเรื่องท้อง นะเรื่องของการทำมาหากิน โดยเฉพาะในพื้นที่ ชุมชน แต่ละชุมชนเนี่ยแน่นอนนะ ก็ต้องมีการแสวงหาอาชีพกัน เพื่อความอยู่รอดของครอบครัว ของแต่ละครอบครัวนะครับ แล้ววันนี้ผมมาที่ ชุมชนตลาดนัด แสงสิรินะ อยู่ซอยเพชรเกษมร้อยสิบ นะเข้าไปกลางซอยเนี่ยนะครับตรงข้ามกับซอยหก นะก็จะมีตลาด ตลาดนัดแสงสิริ ก็จะเห็นมี พ่อค้าแม่ค้ามากมายเหลือเกินนะ มานำสินค้ามาขาย ของกินของใช้ นะสิ่งดำรงชีวิต มีมากมายนะครับใน พื้นที่ของตลาดนัดชุมชนแห่งนี้ แล้วก็มีร้านร้านหนึ่งนะครับ ผมไปอยู่เป็นประจำทุกเดือน นะทุกเดือน เพื่อไปตกแต่งความหล่อเหลาเอาการ ก็คือเรื่องเรื่องของทรงผมนั่นแหละ ในเรื่องของทรงผมเนี่ยเนี่ยดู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  ดู เนี่ยเป็นทรงที่ชอบเลยอะก็เรียกว่า ใช้แบตเตอรี่หมายเลขสองอะนะครับ เราโสแล้วเนาะเราก็ต้องไว้ทรงนี้แหละ จะบอกว่า พ่อผมดกปกไหลหรือเปล่า ใกล้และใกล้ ใกล้ถึง พ่อผมตกปกไหลแล้วหัวหัว หัวล้านนะครับ แม่พูดไปขำไป พูดไปขำไป นะแต่ก็อยากจะแนะนำนะครับใครที่อยากจะ ทำทรงทรงผมหล่อๆ ให้แวะมาร้านนี้ ร้านนี้เนี่ยนะครับนะก็ผมมาเป็นประจำ ตั้งแต่สมัยคุณลุง นะครับนะซึ่งเป็น ช่างที่มีประสบการณ์สูง แล้วก็ ตกแต่งทรงผมเนี่ยได้ ได้สวยงามมากนะครับ ทีนี้พอผมไปครั้งล่าสุดเนี่ยคุณลุง ก็ไม่อยู่แล้วจากไปแล้วนะครับ นะก็เลย ครูแต้มนะซึ่งเป็นคุณลูกเนี่ยก็มาทำ บริหารร้านแทนนะครับ แต่ครูแต้มเนี่ยเขาหาช่างที่มีฝีมือเนี่ย เข้ามาประจำร้านนะครับ ซึ่งไม่แตกต่างกับคุณลุงที่สมัยคุณลุงทำอยู่เลย ตัดผม ได้ทุกทรงนะ ทรงนักเรียนก็ทำได้สวย นะครับทรงวัยรุ่นก็ทำได้ดี ทรงคนวัยทำงาน <laughs> ก็ไม่เลว <laughs> ไม่เลว นะครับ ทรงผู้สูงอายุยิ่งตัดง่ายเลย แต่เขา ช่างคนนี้ชื่อว่าช่างเดียนะ เดี๋ยวค่อยทำความรู้จักกันนะครับ นะก็เดี๋ยวจะให้ทางด้านของครูแต้มเนี่ย นะซึ่งได้มาบริหารงานต่อ คุณพ่อเนี่ย นะครับนะเขาบริหารงานอย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังเขาแล้วกันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ ไปทำความรู้จักกับช่างเดียกันนะครับช่างเดียกันนะครับ
สวัสดีครับผม บรรพต บรรพฒนากรนะครับก็ ปัจจุบันก็เป็น ธุรกิจนะครับ ร้าน วิรัตบาร์เบอร์นะครับ ที่ตั้งก็อยู่ในซอยเศษร้อยสิบนะครับช่วงกลางซอยนะครับแล้วก็อยู่ในชุมชนของตลาดแสนสิรินะครับ ก็วันก็รับอาชีพรับราชการด้วยนะครับแล้วก็ บาร์เบอร์เล็กๆนะครับเป็นร้านตัดผมบริการในชุมชนนะครับ ก็ยินดี ต้อนรับ ผู้ที่มาใช้บริการนะครับ ทุกเพศทุกวัยนะครับโดยเฉพาะร้านตัดผมชายของเรานะครับก็ดำเนินต่อธุรกิจจากคุณพ่อนะครับก็เป็นระยะเวลา สี่ห้า ปีแล้วนะครับก็ปัจจุบันก็ เริ่มมี ผลตอบรับที่ดีขึ้นนะครับมี คนที่มาใช้บริการก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะครับช่วงช่วง ต้นเดือนนะครับในช่วงต้นเดือน ส่วนปลายปลายเดือนก็จะเงียบๆนิดหนึ่งนะครับก็ก็พออยู่ได้ครับ
แล้วส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นประเภทไหนครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยทำงานนะครับส่วนส่วนส่วนใหญ่แต่ในช่วงของช่วง เปิดเทอมนะครับก็จะมีเด็กนักเรียนมาใช้บริการ ค่อนข้างค่อนข้างมากพอสมควรนะครับในช่วงของ เด็กที่จะต้องเข้าโรงเรียนนะครับ ครับก็ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็นะครับร้านวีรัตบาร์เบอร์นะครับ ก็ขอ ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับ เราเปิดบริการ เจ็ด เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีขึ้นไปเป็นต้นไปนะครับจนถึงปิดประมาณสักสองทุ่มนะครับ แล้วก็ให้บริการ ตั้งแต่ วันอังคารถึงวันอาทิตย์เลยนะครับอาทิตย์สัปดาห์หนึ่งเราเปิดใช้เปิดบริการหกวันนะครับหยุดวันจันทร์วันเดียวนะครับก็ขอเรียนเชิญครับที่ ซอยเพชรเกษมร้อยสิบนะครับตรงตลาดแสนสิรินะครับอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับมหาวิทยาลัยธนบุรีนะครับ ก็ตรงข้ามกับแยกหกนะครับร้านของเรานะครับอยู่ เข้ามาในซอยตลาดนะครับประมาณสักห้าสิบเมตรนะครับร้านตรงข้ามกับร้าน ดี ไอ วาย นะครับ ก็ขอเรียนเชิญครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเป็นช่างตัดผม ประจำร้านวิรัตบาร์เบอร์นะครับ ทางร้านเรา รับตัดผมชาย ทุกวัยนะครับ ตั้งแต่เด็ก ไปจนถึงผู้ใหญ่เลยนะครับ มีตั้งตั้งแต่ทรงนักเรียนรองสูงรองทรงต่ำรองทรงกลาง ไปจนถึงแฟชั่น เราจัดให้ได้หมดทุกทรงครับ แล้วแต่ตามใจลูกค้าเลยครับ ร้านเราจะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสองทุ่มนะครับ ผมอยู่ที่ร้านคอยให้บริการทุกวันนะครับ แล้วก็หยุด วันจันทร์ทุกวันจันทร์นะครับ เรียนเชิญลูกค้าทุกท่านนะครับ ตั้งแต่เด็กๆเลยถึงผู้ใหญ่นะครับ ที่ร้าน ผมรอให้บริการอยู่นะครับ สนใจก็เรียนเชิญนะครับ แล้วก็โทรสอบถามนัดวันนัดเวลา ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สาม ห้า สี่ ศูนย์ ได้ตลอดครับ โทรได้ ผมรับเอง แล้วก็ จากนี้ยังมีบริการย้อมผมด้วยนะครับ ย้อมผมดำย้อมผมแล้วแต่สีตามใจลูกค้าเลยครับ สุดท้ายรบกวนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
และนี่ก็เป็นร้านประจำนะที่ ผมเข้าไปใช้บริการ แทบจะทุกเดือน นะก็ทุกเดือนนั่นแหละเพราะว่าทรงผมเนี่ยเราชอบไง เราชอบเพราะว่าการที่เขาจะลงแบตเตอเลี่ยน นะหรือจะตกแต่งทรงผมเราเนี่ยเขารู้เลยนะว่าศีรษะเราเป็นแบบนี้ ต้องการทรงแบบไหนเขาจะรู้เลย แล้วก็ มาแต่ละครั้งเนี่ยเป๊ะเป๊ะ สวยฮะนะครับสวยทำให้เราเนี่ยแหมเดินอย่าง สง่าผ่าเผยเลยนะครับ เอาละนะครับนะถ้าใคร จะไปใช้บริการนะครับนะก็ตามที่ผมได้คุยกับครูแต้มเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ อยู่ กลางซอยเพชรเกษมหนึ่งร้อยสิบ แยกหกนะครับ นะก็เข้าไปในตลาดนัด ของแสงสิริประมาณสักห้าร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือเอออยู่ขวามือนะครับอยู่ขวามือนะ เดินเข้าไปได้เลยนะครับ และนี่คือวิถีชีวิตของ ชุมชนของคนชุมชนนะ ก็คือ ประกอบสัมมาอาชีพทุกอย่างขอให้ได้ นะครับนะขอให้มีรายได้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย งานที่พี่น้องชุมชนเนี่ยเข้ามา บริการนี่ครับนะก็เป็นงานที่คิดว่า แหม สุจริตยุติธรรมทุกอย่างนะครับ แม้แต่ค้าขายเนี่ยเขาก็มีการเอาระเบียบไม่แพง นะสินค้าไม่แพงนะครับ เอาก็ฝากกันเอาไว้นะครับนะสำหรับ ชุมชนแต่ละชุมชนนะครับ นะนี่คือ การประกอบอาชีพ นะของเรานะครับทำอะไรก็ได้ที่ดีที่สุดนะ นะก็รายการของเรานะครับนะขอขอบคุณกับการติดตามรับชม และก็รับฟังด้วยทาง Yossares Channel นะฝากด้วยนะครับนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเพราะว่าเป็นช่องของชุมชน นะครับเราทำเพื่อชุมชนนะครับสำหรับวันนี้ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งสวัสดีครับ